สำหรับเพลงวิชาตัวเบานะครับเทคนิคที่ใช้ในการโซโล่ส่วนมากก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่มันเรียกว่าเป็นเทคนิคขั้นสูงหรือ advance อะไรมากก็จะอยู่บนเทคนิคสไลด์ทั่วไปนะครับ ถ้าจะเป็นอะไรที่มันเป็น detail หน่อยๆก็คือเวลาสไลด์ผมอยากให้สไลด์ด้วยความประณีตนิดนึงคือเราจะไม่สไลด์โดยการแบบ แต่สไลด์ด้วยความแบบดึงให้มันแบบในระหว่างโน้ตแรกกับโน้ตที่2เนี่ยต้นทางปลายทางเนี่ยให้มันช้าหน่อยนิดนึง มันจะทำให้เพลงนี้มันฟังดูแบบได้อารมณ์ขึ้นหวานขึ้นอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะมีโน้ตที่มันถอยตามคอร์ดนะก็คือ แล้วก็จะมีลูกคล้ายๆเพลงคลามก็คือ run เป็น3 octave นะก็คือเป็นโน้ต3ตัวนี้ จากนั้นตรงนี้ผมจะสไลด์เร็วเข้ามาเพื่อมาที่โน้ตตัว B flat นะครับ ก็ไปจบที่โน้ต F นะครับที่เป็นคู่ 5 ของ B flat เพราะว่าเพลงจะเป็นคีย์ B flat นะ สำหรับเพลงนี้ก็จะเทคนิคประมาณนี้ครับไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่มันยากมากแต่ว่าอาจจะต้องฝึกสไลด์ครับฝึกสไลด์ให้มันมีความสั้นยาวที่พอดีนะครับเพื่อให้เพลงมันออกมาสมบูรณ์ที่สุดครับ
โอเคครับ ในส่วนของเพลงวิชาตัวเบานะครับ session mix วันนี้ก็ใช้เป็น setup นี้เลยนะครับ ในส่วนของมิกเซอร์นะครับผมจะใช้เป็น SiX นะครับแล้วก็ต่อคู่กับตัว SSL 12 นะครับก็วิธีการต่อนะครับผมก็จะต่อสาย USB Type C นะครับเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับหลังจากนั้นผมก็จะส่ง Output 1 2 นะครับหรือ LR นะครับเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับวิ่งเข้ามาที่ช่อง Channel 12 ของตัว SSL SiX นะครับก็ทำการ pan ซ้ายขวาให้มันสุดนะครับแล้วก็ดัน fader ให้มาเท่าๆกันนะครับหลังจากนั้น2 fader เนี้ยก็จะส่งมาที่ Main Output นะครับหรือว่า Main Fader ซึ่งผมก็จะส่ง Main Fader เนี้ยวิ่งจากข้างหลังนะครับเข้ามาที่ตัว SSL 12 ช่อง 1 2 ตรงนี้นะครับกดให้เป็นสัญญาณลายด้วยนะครับสัญญาณจะได้ match กันนะครับหลังจากนั้นในส่วนของ Controller นะครับจะใช้เป็นตัว UC1 แล้วก็ UF1 นะครับ Plug-in ก็จะใช้เป็นของ UC1 เลยที่เขาแถมมาให้ครับแล้วก็ส่วนในตัวของ UF1 นะครับก็จะดูเป็นที่มิเตอร์แล้วก็ control พวก Play Stop แล้วก็ ไทม์ไลน์ต่างๆ จากตรงนี้ครับ มาดูในส่วนของตัว plugin นะครับ ผมก็จะเลือกใช้เป็น 2 track นี้ track แรกจะเป็นเพลง แล้วก็ track ที่ 2 จะเป็นกีตาร์นะครับ ก็ผมจะใช้เป็น plugin 4KE นะครับของ SSL นะครับ แล้วก็ 2 track นี้จะถูกส่งมาตรงนี้ซึ่งก็จะทำเป็นกรุ๊ปนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่เป็น plugin ของ SSL Channel Strip 2 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว UC1 กันเลยว่าผมปรับใน part ของ plugin ยังไงบ้างนะครับ มาดูในส่วนของเพลงกันก่อนเลย ตัวเพลงนะครับ ผมก็จะทำการ boost ย่าน low ประมาณแถว 100 เฮิรตซ์นะครับ ขึ้นมาประมาณ 3 ขีด ในส่วนของย่าน mid low นะครับ จะอยู่ที่ 1.6K นะครับ ลดลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็เอาค่า Q แบบแคบสุดไปเลยนะในส่วนของตัวย่าน mid high นะครับ อยู่ที่ 600 เฮิรตซ์หรือว่า 0.6K นะครับ ก็ค่า Q ก็สุดเหมือนกัน แล้วก็ลดลงมานิดหน่อยนะครับ ในส่วนของย่าน high ก็คือเหมือนเดิมเลยไม่ได้ทำอะไร แล้วก็พวก low cut กับ high cut นะครับ ก็จะใช้เฉพาะ high cut นิดหนึ่งนะครับ ก็ high cut มาที่ 1.9K part ของ compressor ก็คือไม่ได้แตะอะไรเลย ในส่วนของกีตาร์นะครับ จะมีค่อนข้างละเอียดหน่อยก็คือเหมือนเดิมเลยก็คือย่านประมาณ 200 เฮิรตซ์นะครับ ผมก็จะลดลงมาค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่ามันไปกวนกับตัวเพลงนะครับ ในส่วนของ 2.1K เฮิรตซ์นะครับ ผมก็จะลดลงมาประมาณ 3 ขีด mid high นะครับ ก็จะ boost ขึ้นมานะครับของเพลงนี้อยู่ที่ประมาณ 1.7K นะครับ boost ขึ้นมาประมาณ 3 ขีด ในส่วนของย่าน high นะครับ ผมก็จะลดประมาณ 15K นะครับลงมาเล็กน้อยครับ แล้วก็ low cut อยู่ที่ประมาณ 125 เฮิรตซ์ในส่วนของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ผมจะใช้ค่า ratio อยู่ที่ประมาณ 2 ต่อ 1 แล้วก็ปรับ threshold ไปอยู่ที่ประมาณ 11 โมงนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะครับ ไฟมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ ก็ทั้งหมดก็จะเป็นเซตของเพลงวิชาตัวเบานะครับ ในการปรับ EQ ต่างๆ ก็สามารถฟังในต้นคลิปได้เลยครับ